วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการพลังงานทดแทนศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาวัดป่าศรีแสงธรรมการบริหารจัดการน้ำและการใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าโดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกับพลังน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนสิรินธรและตรวจเยี่ยมการบรรเทาภัยและฟื้นฟูผู้ประสบภัยที่ศูนย์ช่วยเหลือเฉพาะกิจผู้ประสบอุทกภัยศาลาประชาวารินอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย สองร้อยหกสิบ ครัวเรือนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า คน นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดโดยคำนึงถึงสถานการณ์ในช่วงนี้ที่เป็นเรื่องของการระบายน้ำควบคู่กับการจัดเก็บน้ำเตรียมเอาไว้ใช้ในช่วงแล้ง ทั้งนี้ในส่วนของมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจและให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนพร้อมแสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องเกษตรกรว่าจะต้องคำนึงถึงเรื่องการผลิตที่มีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับรายได้และสร้างความยั่งยืน
รัฐบาลจะแก้ปัญหาให้ให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องที่ระบายน้ำออกไม่ได้คือแต่ก็ต้องเก็บน้ำไว้ใช้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวหน้าแล้งมีปัญหาอีกนะครับก็หากมีการสูญเสียใดก็ตามผมขอแสดงความเสียใจไว้ที่ด้วยนะครับรัฐบาลจะดูแลให้ดีที่สุดการเยียวยาต่างก็จะตามมานะครับในโอกาสต่อไปให้เร็วที่สุดวันนี้ก็ให้เร่งสำรวจต่างๆไปแล้วนะครับในเรื่องความเสียหายของพวกเรา
กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนช ได้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำแม่น้ำโขงหลังคาดการพบระดับน้ำบริเวณแม่น้ำโขงตั้งแต่จังหวัดนครพนมถึงจังหวัดอุบลราชธานีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ตุลาคมโดยที่จังหวัดนครพนมระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ยี่สิบ เซนติเมตรถึง หนึ่งเมตรสามสิบ เซนติเมตรจังหวัดมุกดาหารระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สามสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตรและจังหวัดอุบลราชธานีระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สิบห้า เซนติเมตรถึง หนึ่งเมตรหกสิบ เซนติเมตร ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงจึงขอให้จังหวัดบริเวณริมแม่น้ำโขงตั้งแต่จังหวัดนครพนมถึงจังหวัดอุบลราชธานีประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากการสัญจรผู้ประกอบกิจกรรมบริเวณแม่น้ำโขงและผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงพร้อมให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและเตรียมเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้มีฝนตกหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร รวมถึงมีฝนตกหนักในพื้นที่ริมแม่น้ำโขง บริเวณเมืองปากซัน แขวงบริคำไซ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว ส่งผลให้มีน้ำหลากลงสู่แม่น้ำโขง ตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร
กรมชลประทานเตือนสถานการณ์พายุโซนร้อนคมปาซุทำฝนตกหนักหลายพื้นที่สั่งการให้พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำป่าสักในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปรับการระบายน้ำในอัตราอยู่ระหว่าง สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพน้ำฝนน้ำท่าทั้งบริเวณเหนือเขื่อนและด้านท้ายเขื่อนส่วนปริมาณน้ำที่ระบายเพิ่มขึ้นจะใช้ระบบชลประทานฝั่งตะวันออกตอนล่างรับน้ำก่อนระบายลงสู่แม่น้ำบางปะกงและทะเลอ่าวไทยซึ่งจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยสำหรับระดับน้ำในวันนี้ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเพิ่มขึ้น หกสิบสาม เซนติเมตรยังต่ำกว่าตลิ่งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพิ่มขึ้น หนึ่งเมตรหกสิบสอง เซนติเมตรยังต่ำกว่าตลิ่งอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเพิ่มขึ้น หนึ่ง เมตรยังต่ำกว่าตลิ่งเช่นกันและที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลดลง สามสิบ เซนติเมตรขณะที่แม่น้ำลพบุรีระดับน้ำที่ไหลผ่านในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีและอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลดลงเฉลี่ยวันละ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรขณะที่เขื่อนพระรามหกระบายน้ำในอัตรา สามร้อยสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ด้านสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยส่วนสถานการณ์น้ำในคลองชัยนาทป่าสักที่ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของทุ่งฝั่งตะวันออกระดับน้ำลดลงกว่าหนึ่งเมตรสามารถใช้เส้นทางสัญจรภายในหมู่บ้านได้แล้วขณะที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์และอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเกิดฝนตกหนักและหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมจะทำการเร่งระบายน้ำเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ต่อไป ทั้งนี้กรมชลประทานได้เตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าหน้าที่ประจำจุดเสี่ยงพร้อมเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและริมน้ำติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด